สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกเดือนนะครับ กับการสรุปข้อมูลของเกม Star Citizen ประจำเดือนสำหรับเดือนนี้คือเดือนมกราคมครับ โดยเราจะมาทำการสรุป feedback จากผู้เล่น และก็ประเด็นร้อนแรงต่างๆนะครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้นะครับ สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในตอนนี้ก็คือ ซี เอ จี กำลังเดินหน้าเข้าสู่เป้าหมายสูงสุด นั่นก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ครับ โดยเราจะได้เห็นการทดสอบระบบต่างๆ หนึ่งในนั้นคือระบบ Dynamic Server Merging ครับ ที่จะมาขยายขีดจำกัดของจักรวาล Star Citizen ของเราให้กว้างใหญ่ไพศาลมากขึ้นกว่าเดิม และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการอัปเดต Alpha สี่จุดหก Lifeline for Rescue เป็น patch ที่มีการนำระบบ Dynamic Server Merging เข้ามาทดสอบด้วยนะครับ ก็เป็นการนำเข้ามาทดสอบการใช้งานจริงเป็นครั้งแรก ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเอามาทดสอบยังไง และเราจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง Alpha สี่จุดหก นะครับ ได้อัปเดตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานี้นะครับ โดยไฮไลท์สำคัญของ patch นี้ก็คือการเชื่อมโยงระหว่างระบบดาว Stanton และ Nyx ผ่านวิกฤตการณ์แบบจำกัดเวลา ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจ เพราะว่ามันคือการนำ Dynamic Server Merging เข้ามาใช้ครับ สิ่งที่เขาจะทดสอบก็คือปริมาณของข้อมูลที่จะข้ามระบบดาวแบบ Seamless หรือไร้รอยต่อนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีผลกระทบที่ตามมา นั่นก็คือของหายออกจากยาน หรือมีของอยู่ในยาน แต่พอไปส่งของแล้วของกลับหายไป แบบนี้เป็นต้น พวกนี้คือสิ่งที่ทีมงานคาดการเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะเกิดขึ้น คำถามก็คือแล้วมันต่างจากปกติยังไงล่ะ เพราะว่าในแบบปกติเราก็ขนของข้ามระบบดาวกันอยู่แล้ว ทั้งขน component ต่างๆ ขนอุปกรณ์ เอ พี เอส ขนแร่อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการขนย้ายข้ามระบบดาวกันไปมา ก็ทำกันบ่อยๆอยู่แล้ว แล้วมันต่างกันยังไง ทีมงานเขาก็อธิบายว่าไอ้แบบเดิมนั้นน่ะยังเป็นการใช้ Instance Server ครับ ซึ่งจะเป็นการทำให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานหนักมาก แต่ Dynamic Server Merging จะใช้พลังในการประมวลผลของเซิร์ฟเวอร์น้อยกว่า และในตอนนี้ทีมงานได้พยายามจำกัดการใช้งานอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าการทดสอบผ่านอีเวนต์นี้ได้ผลดี ก็จะสามารถนำทรัพยากรที่เหลืออยู่ของเซิร์ฟเวอร์ไปแจกจ่ายให้กับส่วนอื่นๆได้ ซึ่งก็จะส่งผลให้กับว่าเราจะได้เล่นเกมที่ลื่นมากขึ้น sync กับเซิร์ฟเวอร์ได้ดีมากขึ้นนั่นเอง อัปเดตต่อมาใน Alpha สี่จุดหก นะครับ ก็คือระบบ LAMP Light Amplification System ความล้ำของระบบ LAMP มันก็คือ มันไม่ใช่แค่แว่น Night Vision ธรรมดา แต่มันเป็นการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง Shader ผ่านกระจกห้องนักบินโดยตรงเลย นั่นก็หมายความว่าลูกเรือที่อยู่ในยานทุกคนที่มองออกไปนอกหน้าต่าง จะเห็นภาพที่สว่างชัดเจนพร้อมกันทั้งยาน ซึ่งนอกจากช่วยให้เราสามารถบินขึ้นลงอย่างสบายๆในเขตมืดได้แล้ว ยังช่วยลดอุบัติเหตุจากการชนภูเขาหรือพื้นผิวเวลาลงจอดในที่มืดๆได้ดีมาก แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องระวังมากอยู่นะครับ เพราะว่าผู้เล่นบางส่วนเนี่ยที่ได้ลองใช้งานแล้ว เผลอไปเปิดแรมทิ้งไว้ในตอนกลางวันนะครับ ก็ทำให้แสงจ้าสว่างมากตาพร่ากันเลยทีเดียว ตาของผู้เล่นคนจริงๆเนี่ยแหละครับ ซึ่งในจุดนี้ ซี ไอ จี น่าจะมีการปรับแก้ไขอีกในอนาคต สำหรับระบบ Engineering ในเดือนมกราคมนี้นะครับ ก็ได้ถูกยกเครื่องใหม่ ให้เรารู้สึก ตึงมือมากกว่าเดิม ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือระบบ Repair Threshold หรือก็คือเกณฑ์การซ่อมขั้นต่ำนะครับ คือต่อจากเนี้ยถ้าอุปกรณ์ในยานพังจนหยุดทำงาน เราจะมาซ่อมแค่นิดๆหน่อยๆ ให้มันกลับมาติดเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ เราจะต้องซ่อมให้ถึงค่าความทนทานที่กำหนดไว้ก่อนก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ component นั้นๆ ระบบถึงจะกลับมาออนไลน์ได้อีกครั้ง ส่วนคนที่ชอบถือถังดับเพลิงนะครับ ก็มีข่าวดีเหมือนกัน เพราะว่าถังดับเพลิงรุ่นใหม่ตอนนี้ เราสามารถใช้เป็นไอพ่นสำหรับเดินทางในอวกาศได้แล้ว ใครยังไม่เคยลองไปลองดูนะครับ สนุกดี เรามาดูเรื่องยานลำใหม่นะครับ ที่มาใน Alpha สี่จุดหก กัน นั่นก็คือ อาร์ เอส ไอ Hermes เป็นยานขนส่งสินค้าขนาดกลางนะครับ ที่ดัดแปลงมาจาก อาร์ เอส ไอ Apollo นั่นเอง ซึ่ง Hermes ตัวนี้นะฮะ ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สายซิ่ง ที่อยากขนของไวๆในพื้นที่อันตรายครับ จุดเด่นคือมีระบบเครนยกสินค้าภายในยานครับ ช่วยให้เราสามารถจัดการตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สามสิบสอง เอส ซี ยู ได้อย่างสบายๆ แถมความจุของยานมีถึง สองร้อยแปดสิบแปด เอส ซี ยู อีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อนในขณะวันที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับ มันยังมีบั๊กอยู่นั่นก็คือ Tractor Beam ยานที่ตอนนี้ Copilot ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าในวันที่คลิปนี้ออกไปนะฮะ เขาจะมี hotfix แก้ไขแล้วหรือยัง ก็ขอเอาใจช่วยสำหรับคนที่เป็นเจ้าของยานลำนี้นะครับ ให้สามารถใช้ Tractor Beam ยานได้เร็วๆนะครับ มาดูเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับชาว Star Citizen อย่างเรากัน นั่นก็คือ บั๊กประจำ patch นั่นเองครับ ใน Alpha สี่จุดหก นี้มีบั๊กที่เรียกว่ามันกลับมาอีกแล้ว นั่นก็คือบั๊กเสียง Salvage วนลูปครับ ก็จะดังสนั่นอยู่ในห้องนักบินแบบไม่หยุดนั่นแหละครับ ถ้าใครไป Salvage ส่วนใครที่กำลังจะไปเยือนสถานีเลฟสกี้นะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับ เพราะมีรายงานว่ามีผู้เล่นขึ้นลิฟต์แล้วตกทะลุพื้นโลกครับ และบั๊กสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเกิดการสูญหายของไอเทม โดยมีรายงานว่าหลังจากการอัปเดต patch มีไอเทมหายไปครับ ทั้งไอเทมที่ผูกกับบัญชีและไอเทมในเกม เอาง่ายๆเลยก็คือของหายหมดคลัง แม้กระทั่งของที่ซื้อจากหน้าเว็บ ซึ่งทีมงานกำลังสืบสวนปัญหาเกี่ยวกับการ sync ข้อมูลนะครับกับ Long Term Persistent ดังนั้นใครที่ยังเจออาการไหนอยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปแจ้งใน Issue Council กันด้วยนะครับ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องไอเทมหายหมดคลังเนี่ย ให้รีบติดต่อกับทาง support โดยด่วนเลย และในขณะที่พวกเรากำลังเล่น patch สี่จุดหก กันอยู่นี่เอง ทาง ซี ไอ จี ก็ได้เปิดให้ Evocati เข้าไปทดลองระบบ craft แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไปได้ข้อมูลมานิดหน่อย ในการทดสอบครั้งนี้เป็นการทดสอบ Crafting Tier ศูนย์ครับ ก็จะเป็นการผลิตของขนาดเล็กภายใน hangar ส่วนตัวของเราก่อน ซึ่งหัวใจหลักที่เราจะต้องมีก็คือเครื่อง Crafting Fabricator ที่เราต้องใช้คู่กับ Blueprint และที่เจ๋งมากก็คือวัตถุดิบที่เราเอามา craft ก็คือก้อนแร่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีหลายแบบทั้งแบบจากการที่เราขุดหามา และก็แบบที่มีขายตามร้านค้า ตรงนี้หลายคนอาจจะงงนะครับว่าแล้วเราจะเอาแร่แบบไหนมา craft จะเป็นแร่ดิบแร่ถลุงแล้วแบบไหนกัน จากข้อมูลล่าสุดนะครับก็คือเราสามารถนำแร่ทุกแบบมาใช้ได้ครับ แต่มันต้องถูกแปรรูปแปรสภาพมาเพื่อการ craft โดยเฉพาะเท่านั้น ซึ่งจะแตกต่างจากการถลุงแร่แบบปกตินะครับ เพราะว่ามันจะมีให้เลือกได้ว่าเราจะเอาแร่นั้นไปทำอะไรระหว่างถลุงแบบปกติเพื่อเอาไปขายกับถลุงแร่เพื่อนำไปทำวัสดุ craft นั่นเองครับ ซึ่งไอ้ตรงจุดนี้เองเนี่ยแหละครับที่เราสามารถมองต่อยอดไปได้ว่าเราน่าจะต้องมีโรงถลุงแร่เป็นของตัวเอง หรือก็คือยานถลุงแร่เพื่อให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าแผ่นนี้เข้ามาแล้ว และไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรมากมายนะครับ ผมว่าสายขุดแร่สำคัญขึ้นแน่นอน เพราะคุณจะกลายเป็นต้นน้ำสำคัญในห่วงโซ่ของการผลิตทันที เรามาลงรายละเอียดปลีกย่อยอีกเล็กน้อยนะครับสำหรับระบบ craft อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราสามารถใช้แร่ได้ทั้งที่แบบขุดแล้วก็แบบที่มีขายในร้านนะครับ แล้วแบบไหนที่เราควรจะใช้มากกว่ากันคำตอบในเรื่องนี้นะครับ ควรจะเป็นแร่ที่ได้จากการขุดครับ เพราะว่า เวลาเราไปขุดแร่เนี่ยมันจะมีเกรดขึ้นมาด้วยนะฮะก็จะเป็น High Grade Normal Grade Low Grade อะไรพวกนี้นะครับ พวกเกรดแร่พวกนี้นะครับมันจะมีผลกับเรื่องของ stat ในการ craft ของเข้ามาด้วยนะฮะ ก็คือถ้าเราได้ High Grade เนาะได้แร่ High Grade ขึ้นมาเนี่ย ไอเทมที่เรา craft ออกมา เช่นปืนหรือชุดเกราะก็ตามนะครับ จะมีค่า stat ที่สูงกว่าของร้านค้า เช่น มีความทนทานที่สูงกว่า หรือว่ามีอัตราการ reload กระสุนที่ไวขึ้น ใน patch ของ Evocati นะครับที่ทำการทดสอบระบบ craft ก็มีการเพิ่มแร่ใหม่เข้ามานะครับสองชนิดนั่นก็คือ Astralite และ Auratite แล้วเราจะสามารถหาแร่สองชนิดนี้ได้ที่ไหน ถ้าข้อมูลไม่มีการเปลี่ยนแปลง Astralite นะครับจะอยู่ที่ Stanton ส่วน Auratite นะครับจะอยู่ที่ไพโลกับ Nyx ครับ แน่นอนว่า Auratite ก็จะมีค่า stat ที่ดีกว่า ส่วนเรื่องของบูปินนะฮะเราหาได้จากการทำภารกิจตามกล่องต่างๆ และหาได้จาก เอ็น พี ซี ระดับสูงครับ สำหรับไอเทมที่เราสามารถผลิตได้ใน tier ศูนย์นี้นะครับ ก็จะเป็นพวกอาวุธ เอฟ พี เอส เป็นชุดเกราะ รวมไปถึงอุปกรณ์อย่าง Multi-Tool Med Pen อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง feedback จากกลุ่ม Evocati ในเบื้องต้นก็บอกว่า ระบบการ craft เนี่ยมันยังดูค่อนข้างซับซ้อน แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจอีกหลายจุด และในส่วนที่หลายคนกังวลมากนะครับ นั่นก็คือเวลาในการผลิต คือไอเทมบางอย่างใช้เวลาการ craft นานเกินไปนะฮะ เช่นปืนพก รอนานมากกว่า ยี่สิบ นาที หรือว่ากระสุนปืนที่ใช้แร่เยอะเกินไปในการ craft ซึ่งมันไม่คุ้มค่าไปซื้อเอาเร็วกว่า ซึ่งในเรื่องนี้นะครับทางทีมงานก็บอกว่าจะนำไปปรับสมดุลเพิ่มเติม เรามาปิดท้ายด้วยเรื่องที่ทุกคนรอคอยกันนะครับ อย่าง Squadron สี่สิบสอง ครับ ล่าสุดในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก นี้ ก็ได้มีการยืนยันแล้วนะครับว่าตัวเกมได้ก้าวเข้าสู่ช่วง Finish Phase โดยข้อมูลจากคริสโรเบิร์ตนะครับระบุว่าตอนนี้เกมอยู่ในสถานะ Content Lock สามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งเขาได้บอกว่ามันใช้เวลาในการเล่นมากกว่า สี่สิบ ชั่วโมง และมีข่าวลือจากบางแหล่งข่าวนะครับบอกว่า Squadron สี่สิบสอง จะปล่อยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก นี้แน่นอน แต่ก็ยังมีประเด็นให้ลุ้นกันอยู่ครับ เพราะว่าในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก จะมียักษ์ใหญ่อย่าง จี ที เอ หก จ่อคิววางขายอยู่ ซึ่งทำให้หลายคนวิเคราะห์ว่า ซี เอ จี อาจจะยอมเลื่อนไปต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ได้ เพื่อเลี่ยงกระแสเกมไฮอย่าง จี ที เอ หก แต่ก็มีหลายคนบอกว่ามันอยู่คนละแพลตฟอร์มกันนะ มันไม่น่าจะเกี่ยวกัน แต่อย่าลืมว่าในทางการตลาดแล้วนะครับ ไม่ว่าเกมนั้นจะอยู่แพลตฟอร์มไหน เมื่อเกมนั้นมันเป็นเกมไฮมันมีกระแสดังกว่านะครับ ย่อมไปบดบังเกมอื่นๆที่ออกตามๆกันมา เพราะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สนใจเลย อยู่คนละแพลตฟอร์มก็ตาม แต่เราก็อาจจะได้ยินจากคนรอบข้างได้เหมือนกัน ซึ่งงานนี้ก็คงต้องมาลุ้นกันครับว่า Squadron สี่สิบสอง จะปล่อยในปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นจริงได้ไหม หรือเราจะต้องรออีกสักปีหนึ่งเพื่อความสมบูรณ์ในแบบที่ ซี เอ จี ต้องการ